กับสวัสดีครับผมนบนะครับช่องสายฝุ่น ชาแนล นะครับ
เอาแบบ
มื้อนี้มาเบิ่งอ้อย
เอาแบบใดเดียว ฮะ ล้ำมัน
อ้อยขายน้ำนะครับผม
นั่นมัน นั่นดีอ่ะเกิดแล้วนะ
นี่ของพ่อเราปลูกไว้นะครับ
มันบ่ถ้าแบบนั้นเขาเวลาเขาสิลงหลุมเขาลงใส่จากต้นมันไหนคะ
ผมว่าใส่สามต้น ก็พอดี
อืมเอาลำมันนั่นเลย
น่ะอยู่หลังบ้านผมใส่สามต้นโอ้หนาปึกเลย
ปลูกไว้หลายอยืนมาครับพ่อ
ครับปลูกไว้หลายอยู่ เนี่ยต่อที่สองแล้วผมใส่ต้นเดียวนะ
อันลำนี่บ่ลด
อันนี้ของพ่อเราปลูกไว้ได้ต่อที่สองแล้วนะครับผม
แต่อยู่ให้ก็พอหาได้อยู่ให้จะไปปลูกอ่ะเพราะ
พ่อเราปลูกไว้เป็นเกาะเป็นเกาะนะครับได
รถเขาได้
้2 ปีแล้วนะครับผม
ได้รถติดทาง ตาม
นี่นะครับเป็น
แบกมา
ตัดขายจากเที่ยแล้วครับพ่อ
ตัวนี้
อันนี้
สองเทียนแล้วเทียนเดียวครับเทียนเดียว
อ๋ออันนี้ตัดขายไป เที่ยนึงนะครับเที่ยสองกำลังเกิดขึ้นมาอีกนะครับผม
โม่ให้มา
ปลูกไว้อยู่ในบ้านนะครับ เป็นอ้อยเขาเพื่อนอ้อยอย่างก็
สุพรรณบุรี50
พันบุรี50นะครับ
สุพรรณบุรี
สุพรรณบุรี50นะครับน้ำดีมากนะครับผม
แต่กอดี
แต่ก็ดีด้วยนะครับ
เนี่ยพันธุ์สิงคโปร์โมให้หมาต้นหนึ่งผมปลูกได้ลำหนึ่งปีกายเนี่ยบอกมาขยาย
โอ้อันนี้เป็นพันธุ์สิงคโปร์นะครับผม
อ๋อลำมันสิออกเหลืองๆ
บ่แพ้ ครับบ่แพ้คืออันนี้
ลำที่ออกต่างกันนะครับมันที่อวบกว่ากันอยู่นะครับผม
อันนี้แพ้ดีลำใหญ่ดี ถ้าจงน่ะลำหนึ่งลำใหญ่นี่ผมจงกลัวได้ตัดไป
เนี่ยพาเพื่อนสมาชิกมาเบิ่งนะครับว่าสิเอาไปปลูกแล้วก็ลองเพาะเบิ่งนะครับว่า
ดุน
ผลผลิตเฮาเฮ็ดขึ้นมามันสิดีคือเพิ่นบ่นะครับลองเฮ็ดเบิ่ง
อันนี้ต่อใดก็เนี่ยค่ะ
ต่อที่สองครับ
สองแล้วเขาก็เอาอันที่สามมาใส่น้ำอีกสิค่ะ
บ่ครับ
มันแตกเอง
ตัดแล้วมันก็แตกออกมาเองผมหัก
อ๋อ
เว้าไหม
เป็นผู้เหล่าเป็น จังอ้อยโรงงานอันนี้ละ
ไป ถามอยู่กับพ่อคน
อ๋อ อ๋อ
ท่านดูแลดีก็คืออ้อยโรงงานอันนี้ละก็4 ปี 5 ปีเป็นตัว แค่ดีก็ทุกพันเลยผมว่าเนี่ยสิงคโปร์ยังบ่แพ้เลย
อืม เขาต้องเอาใบมันออกอย่างที่พ่อมันบ่จ้ะ
ครับครับ
เพื่อให้น้ำมันนั่น
บอกมันว่ามัน
มันจะเกิดนอสิครับพ่อ
พวก บอกมันที่สะอาดดีเพราะว่าคันเขาจงกล่าวไว้พวกคราบล้าดำๆอย่างที่ไปอยู่พวกมดพวก
อ๋
อ๋อ
อย่างที่ไปอยู่แล้วมันก็ใหญ่ไว้ซะ
อ เวลาเขาแค่น้ำมันก็สิบ่ได้นะสะอาดเนาะ
ครับ ปอกไปเรื่อยๆ
นี่นะครับมันเกิดขึ้นมาเขาก็ต้องสางใบออกนะครับผม
บอกพวกมดพวกแมงที่ไปอยู่
อยู่ลำนะครับนี่ก็เกิด ตาดีนะครับ
ปลูกข้างๆที่ละลำไงมันมีสวนหนึ่งอยู่ใกล้ผมนะครับมันปลูกแบบ อ้อยโรงงานเป็นร่อง แม่ค้าเขาไปเห็นแล้วเขาไปซื้อเลย
นี่
น้ำมัน
ลำได้
ครับผู้ใดสนใจพันธุ์ก็
สิออกหลายใหญ่
ตรงคนโล
มารับเอาน้ำพ่อได้นะครับแนะนำให้นะครับผม
ผมไปส่งโล4 บาทนี่กันครับ
คุณพ่อเราส่ง
ครับออกมาไว้เลย
โลละ 4 บาทนะครับผม
จะให้แล้วถึงเวลาเขามาเอา ผมจะโอนเงินเข้าบัญชีให้ผมมันสบายเลยได้
อืม อ๋อ เขาเอาแบบใดดี
เอาเป็นเบี้ยนะชัวดีนะใส่ หลุมละ3 ต้น เขาเป็น
ก็เอาเป็นเบี้ยพร้อมก็ได้ถ้าเขาจะเอาอันนี้น้ำเขาก็เอา
อ่าเออ
เขาก็เอาลองไปเพาะเบิ่ง
เบียกเอาเป็นโนน้ำ นอน ไปตาเข้าไปเบิ่งที่สวนเถอะ ครับไปเบิ่งอยู่สวนเลย คิดไปเบิ่งที่สวนเถอะ
นี่นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งอยู่สวนของคุณพ่อเองนะครับเราปลูกไว้อีกนะครับผม เดี๋ยวติดตามนะครับ ก็สวัสดีอีกครั้งนะครับผมกำลัง เดินทางไปเบิ่งอยู่สวนของคุณพ่อเองนะครับผม นี่ครับกำลังมุ่งหน้าไปนะครับ ก็ตอนนี้กำลังเดินทางนะครับ กำลังเดินทางไปอยู่ที่สวนนะครับพ่อเราว่าเราปลูกไว้อีกนะครับผม อยู่บ้านเดินนกเขาท้องนะครับตำบลโอโลอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมินะครับผม อันนี้จากไร่นะครับพ่อที่ปลูกไว้ครับ
2 ไร่ครับ
2 ไร่นะครับผม
คือผมมาสั่ง
ไม่ซ้ำให้โดนไปแล้วค่อยแตกเอาออก โดนบ่ค่ะคะเขาซ้ำไว้นะแตก
ซ้ำไว้ประมาณ ถ้าซ้ำใส่ถุงแบบผมไว้นี่ละประมาณ ครึ่งเดือนประมาณนี้แหละครับแต่
อืม แต่ว่าเขาวางเลยก็ง่ายแมันบ่จ้ะ
ครับวางเลยง่ายๆดีครับ ถ้าเราเฮ็ดร่องเขามาขุดอันนี้ผมจ้างคนมาขุดนะผมไม่รู้จัก
อืม
เขาเฮ็ดร่องแบบสมัยเก่านะให้รถไถเฮ็ดร่องให้แล้วเขาก็วางเป็นช่วงเป็นช่วงเป็นช่วงก็ซ้ำมาขุดหลุมแบบนี้แหละแบบนี้เขาก็ขุดหลุม
เขาขุดลึกวะครับพ่อ
บอครับผมบ่ขุดลึกผมว้ายซ้ำนะ
อ๋อถ้าขุดลึกไหลงานเกิดเนาะ
ก็ขุดลึกหลายเวลาหน้านี่ก็หน้าฝนฝนตกอีกโฮงอีกอย่างนี้นะ
อืม เออคือได้แล้วเนาะเขาขุดไปลึกเนาะ
นี่นะครับพาเดินชมนะคุณพ่อก็ตัดขายไปแล้วนะครับเมื่อกี้นะครับมันผังก็เพิ่งเกิดนะครับ
นี่ไล่มันเห็นขั้น
อันนี้ใส่ไป2 นอนะครับผม
เนี่ย
ท่านไม่ไปกิน
ขั้นเนี่ยขั้นชายเนี่ยมันที่แหละมันก็จะแตกเนี่ยจากใจมันแตก
อ๋ออันนี้
มันแตกงอขึ้น
หมูมันแตกขึ้นมาอีก
ครับแตกอย่างนี้โอ้ย หลาย เนี่ย
อืมอันนี้สองต้นมันเลยจ้ะ
ผมใส่อยู่บ้านผม ครับสองต้นเนี่ยผมเพาะไว้แล้วผมเพาะไปถุงแล้วเนี่ยถุงดำผม
อืม อ๋อ
ผมใส่ผมปลูกอยู่บ้านผมสามต้นแล้วผมใส่นี่ต้นนึงนี่มันเกิดมันหนาโพดอ่ะ ที่หลังบ้าน
อืมภาษามันสินา
ครับเนี่ยผมเลยใส่สองอย่างนี้ที่แตกมาอีกเลย
นี่นะครับเขาขุดหลุมก็บ่ต้องกว้างปานใดนะครับจะ
ครับบอกว่า
หนึ่งสองสาม
ฟุตนะครับฟุตนึง เลือกกะประมาณบ่ถึงศอกนะครับ
ต้นนั้นก็แค่ประมาณห้า
ก็จะเบิ่งจากไม้นี่จากนอนแล้วนะครับ
อืม
สามนอนี่ก็
สามนอต้นนึง
สามนะครับพี่
ต้นละหกละเจ็ด
เดี๋ยวที่นี่แตกลงอีกหมดแต่ตรงนี้ใส่อีก
กอละหกละเจ็ดอันนี้เป็นกลุ่มละประมาณ10กว่า อืม
ยุดติดทางนะครับผมไปทางนี้เป็นบ้านหนองขามนะครับผม
ครับบ้านไหนครับ
บ้านหนองขามกลายไปนี่ก็เป็นชิ้นนี่ครับ
เป็นใต้ในบ้านหนองแว้งบ้านหนองเหลือง
มาชมสวนคุณพ่อได้นะครับผม
ใช่หลุมสองตัวว่ามันหนามันล้ำน้อย
ครับโอ้ปิดจมูกหายใจบ่ค่อยออกเนาะถ้าเปิดจมูกอะ เนาะ นี่นะครับเดี๋ยวพาชมสวนไปเรื่อยๆนะครับ มากับทีมงานนะครับ
ถ้ามันบ่หักมันก็ดีนี่แหละ หรือว่ามันจะหักเยอะกันเขาเอาที่เราตอนทำพอดี
อืม
มัน
ถ้าหากมันจะบ่เกิดเลยมันบ่หา
บ่โอเคเลย
อ๋อ
อันนี้หักเป็นสามเดือนมันก็
อ๋อ
ส่วนมากเพื่อนก็มารับเอาเลยมาครับพ่อ
ครับนี้เพิ่นมารับเอาอยู่เนี่ยอมตาลแล้วผมไปคั้นไว้ต้นกระเดานี่ละ
อ๋อ
เจ้าละ100 โลเจ้าละ50 โล
เพิ่นก็โทรมาหาเขาก่อนเนาะ
นะ ครับโทรมาอื่นจะเข้าไปอ้อยเด้อเดี๋ยวเพิ่นก็ ผมมาตัดสันไว้ให้เพิ่น แกมันสั่งสองเจ้าพร้อมกันสามเจ้าพร้อมกันแล้วผมก็ เขียนป้ายไว้อันนี้50 โลนี่100 โลนี่150 โลก็แล้วแต่ไปสิมาเอา
ครับ
ผมก็ โอนเงินเอาบัญชีผม
แต่เพิ่นเอาบ่ถึกกอง
นี่ละผมก็เขียนไว้ให้ผู้ใดสั่ง50 โล100โลเพิ่นก็มาเอาตามของเพิ่นละ
อ๋อ
ผมก็ เงินบ่เห็นหน้ากันจักเทื่อซ้ำ
อันรถ
นี่นะครับพ่อเราใส่ไปสองถุงก้านะครับผมมันก็แตก
สองต้นสองต้น
สองต้นนะครับมันก็แตกนอนะครับ
แตกดีเป็นแตกดีผมยอมรับเลยแตกดีอ้อยสุพรรณบุรี50แตกกอดี
อันนี้เป็น 4-5 นอแล้วนะผม
แตกกอดีก็สิงคโปร์กว่า
สุพรรณบุรี 50นะครับผม
อันนี้แต่อันนี้ก็แย่กันเลย
ครับ นี่ผมว่าผมตกกล้าแล้วผมจะมาแต่งมันนั่นเดี๋ยวนอมันบ่ใหญ่บ่อย่างผมจะหักทิ่มตัดทิ่มเลยเพราะว่าปีกายนี่ผมจงไว้หลายผมเสียดายค่าเสียดายมันล้ำน้อย
แค่ จ้วงหลังลำน้อย
ครับล้ำน้อยวันนี้ผมบ่เสียดายแล้วผมแต่ง
เขาปลูกเป็นแถวไว้นะครับ เขาใส่ปุ๋ยเอียงครับพ่อ
ผมใส่ปุ๋ยแต่ใส่ปุ๋ยยูเรีย เร่งให้มันงามแล้วก็ ช่วงมันใหญ่แล้วผมก็มาใส่ปุ๋ยหวานแค่นั้นแหละ
อ๋อเขาได้ใส่ปุ๋ยหวานอีกอยู่นะครับ
ครับใส่เสริมแล้วก็ทำไม่ค่าแล้วโอ้ยใส่รถเพิ่นเขาไว้ถามเราว่าใส่ปุ๋ยบ่ใส่ปุ๋ยว่าแต่มันหวานแต่ไม่ค่าว่า
เบื้องเกาะนี่นะครับแตกนอนนะครับโอ้โหสุดยอดเลยครับ
ใส่ ก็ยาก่อน
นี่นะครับไร่ของคุณพ่อยาคาหญ้าเราบ่ฉีดเลยนะผมเราเสียเอานะครับใส่เครื่องตัดนะครับผม
อุ้มมันเกิดตกมันก็ เนี่ยนะ
บ่ต้องห่วงว่าที่มีสารพิษนะครับผมเพราะว่าบ่ได้ฉีดยานะครับ
สี มันหลายเกินมันหลายมันหลายดีแตกหลายผม
คุณมีจากต่อใดแล้วนะคะ
ปลูกปีกายนะครับนะ
อ๋อ
นี่ผมมาตัดมาหักทิ่มออก
นี่มาเบิ่งแล้วครับตอนแรกว่าสิบ่เอาลายนะครับเพื่อนก็
2 เมตร
อืม
ตัดสินใจว่าจะเอาไปปลูกลองเบิ่งนะครับ
ปลูก2เมตรคูณ 2เมตร เนี่ยส่วนเนี่ยเดี๋ยวที่จะมาไปปลูกอยู่ที่ไม่เจ้าเลยเบิ่งก็ได้เนาะ
อืม
ลำน้อย
อืม
ไม่ค่าเห็นเลยครับว่าเอาเลยเขาที่ท่านตอบเพียที่ท่านนั้น
ถ้ามันซอยด้วยซิมจ้ะ
ไม่มี นี่มันก็จะปลูกหลายเป็นเลยงานหนึ่งกว้าง8 อันร้อย
25ไร่หนึ่งอ่ะร้อยคูณร้อยเด้อเนาะ แม่นบ่
งานหนึ่งสลักเว้ย
งานหนึ่งเนี่ยงานหนึ่งเนี่ย25คูณ25ครับ
เออ
รู้จักแต่ว่าไร่หนึ่งสี่งาน
เรียงนำเด้ออันงานตารางเมตรนี่
มันขายที่กันบอก80 ตาราง วาที่มันบ่พองานเด้100 ตารางวาด้วยงานหนึ่งอ่ะ400 ตารางวาด้วยไรหนึ่ง
ไม่มันขายเลย
นับเป็นเม็ดเม็ดเขานับกันมีวะ
เดี๋ยวเสียเท่าไหร่ไม่ถูก
มูเมน 25 เม็ดเลย
แต่คนขายงานขายที่มันบอกขายที่ 80 ตาราง
เรื่องใหม่อยู่เนี่ยระยะนั้นมันหลาย
ก็สวัสดีอีกครั้งครับเพื่อนๆวันนี้
น้ำลองกินดูผมแซ่ฟิตไว้จนมัน
นี่เลยนะครับมาเอาของคุณพ่อเราเพาะไว้นะครับ
แข็งเป๊ะ ลองดู
ใส่สองถุงค่ะ
ผมไปเอาของมูมาผม
ให้มันละลาย
นี่นะครับ
เครื่องเท่าไหร่พอเบิกซื้อเครื่องรีดน่ะจ๊ะ
เป็น เอาทำไมกล้องไม่โฟกัสวะ
ไม่โยงกันแล้ว เขามักรุ่นหมด นั่น
นี่นะครับมาพ่อของเก่าสมัยโบราณนะครับ
ไปแม่เห็นบอกไป
ผมแต่ปุดแต่ปูนะครับ
บ่มนี่แหละหายากเลยนะบ่ม
อันนี้เขาเอื้นบ่มนะครับ
บ่มใจเขาสมัยเขา
บ่มทรายเข้าสมัยเก่านะครับเดี๋ยวนี้เพิ่นที่ใส่ถุงปุ๋ยนะครับใส่แทนเนี่ย
ใส่ถุงปุ๋ยใส่กระด้ง
ปักเดียนก็ต้อง งานหนังเบี้ยมงลงนี่ดี
ใส่
เอาไหมเอาไหมเอาไหม เอาไหม
ว่างได้บัดนี้
เอาก็คือเก่านั่นแหละ วันนี้พาเกโสบาร์เบอร์นะครับ ช่องศูนย์สายฝุ่น ชาแนลนะครับผม มาดูอ้อยขายน้ำหวานนะครับ อ้อยพันธุ์ อย่าง
สุพรรณบุรี50
สุพรรณบุรี50นะครับ เกโสจะทำ1ไร่
ไร่
1ล้านนะครับผมกดติดตามนะครับ
ไปนั่นแล้วเนาะถ้าอยู่แดง
ของคนขึ้นรถไปแล้วนะครับ นี่นะครับเราจะเอาไปปลูกนะครับผม
เข้าหน้าฝน พร้อมที่จะปลูก
เป็นอ้อยนี่นะครับ ขายน้ำตาลนะครับ เป็นน้ำนะครับผม นี่นะครับผม
สีมันงามเลยน้ำอ้อย
โอเค
มันไม่พอ3 เดือนเลยจ้ะ
บอ
ยังมาอย่าง
บ่พอหรอก
หนู
พอนะ
หนู
อ๋อมันแตกออกค่ะ
เนี่ยมันน่ะมันกว่านั้นทั้งหนาพักกันนะฮอดบ่มี
แล้วเราต้องแต่งอีกมันบ่จ้ะ
ฮอดบ่มีสิป้อนมือเขาไปลอกกาบลอกอย่างมัน ด้านนี้
ครับ
ใช่แล้วเด็ก
รู้ไว้หนารถ
ครับสวัสดีครับจังไหนผู้ใดชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด
ตั้งไว้ไหมมันเฮีย
Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจทำคลิปให้ดูต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ